การระบาดของโควิด -19 ในไต้หวันทุเลาลงแล้ว วันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ รวมเป็นวันที่ 11 ติดต่อกัน ไทเปประกาศคลายล็อกขั้นตอนที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป อนุญาตให้จัดกิจกรรมภายในอาคารได้ แต่ห้ามบริการอาหาร และต้องมีการลงทะเบียนยืนยันตัวตน อีกทั้งอนุญาตให้เข้าได้ไม่เกิน 50 คน และตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นไป อนุญาตให้เพิ่มเป็น 100 คน รวมสวนสนุกในร่มสำหรับเด็กด้วย
原则上，下个礼拜开始可以试着开放100人以下。
มหาวิทยาลัยในไต้หวันมีกำหนดเปิดให้บุคคลภายนอกเข้าได้ตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนโรงเรียนประถมและมัธยมเปิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม สำหรับสถานบริการจะอนุญาตให้เปิดได้เมื่อไหร่นั้น เทศบาลกรุงไทเปเผยว่าจะมีการประชุมหารือกับผู้ประกอบการสถานบันเทิงถึงความเป็นไปได้ในการเปิดให้บริการในคืนวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ หากผู้ประกอบการให้ความร่วมมือจะทำการตรวจสอบความปลอดภัยในสถานบันเทิงแต่ละแห่งก่อน จากนั้นจะทยอยประกาศอนุญาตให้เปิดบริการได้ตามความเหมาะสม ไถหนานเป็นเมืองแรกใน 6 นครใหญ่ที่อนุญาตให้ดิสโกเทคเปิดบริการอีกครั้ง นายหวงเหวยเจ๋อผู้ว่าการไถหนานกล่าวว่าได้ให้ผู้ประกอบการลงนามหนังสือรับรอง จนถึงขณะนี้มีดิสโกเทค1แห่งได้รับอนุญาตให้เปิดบริการได้อีกครั้ง ลมมรสุมฤดูร้อนลูกแรกของปีนี้พัดเข้าใกล้ไต้หวันทุกขณะ ส่งผลให้ตั้งแต่วันอังคารนี้เป็นต้นไปทั่วไต้หวันอากาศจะเริ่มแปรปรวนและจะมีฝนตกชื้นแฉะตลอดสัปดาห์ เช้าวันนี้ที่ไถจงและจางฮั่วมีฝนตกหนักและลมกรรโชกแรง ฝนห่าใหญ่ตกลงมาในเวลาอันรวดเร็วทำให้เกิดน้ำท่วมที่เขตตำบลฮัวถันในเมืองจางฮั่ว
随着北方锋面逐渐接近台湾，从礼拜二一直到几乎礼拜二之后的一整周的时间，这个滞留锋面都会持续在台湾的上空摆荡，那会为台湾带来很不稳定的大气环境。
ลมมรสุมลูกแรกของปีนี้นอกจากจะมีอิทธิพลต่อสภาพอากาศหลายวันแล้ว ยังอาจทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองทั่วไต้หวัน จึงขอให้ระมัดระวังสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรงด้วย การประชุมสมัชชาอนามัยโลกหรือ WHA ประจำปี 2563 เปิดฉากขึ้นแล้วในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ที่กรุงเจนีวา แม้อย่างน้อย 13 ประเทศร่วมกันเรียกร้องให้จัดประเด็นไต้หวันเข้าร่วมประชุม WHA เข้าสู่วาระการพิจารณา แต่องค์การอนามัยโลกยืนยันว่าต้องให้ทางการปักกิ่งเห็นพ้อง จึงจะส่งจดหมายเชิญไต้หวันเข้าร่วมประชุม ทำให้รัฐมนตรีต่างประเทศไต้หวันประท้วงอย่างรุนแรงการระบาดของโควิด -19 ทำให้การประชุม WHA ปีนี้ต้องใช้วิธีประชุมแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หลายปีก่อนไต้หวันเข้าร่วมการประชุมในฐานะผู้สังเกตการณ์แต่หลังเข้าร่วมประชุมในปี 2559 จนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยได้รับจดหมายเชิญเข้าร่วมประชุมดังกล่าวอีกเลยอย่างไรก็ดีการประชุมปีนี้ชาติสมาชิกที่นำโดยสหภาพยุโรปรวม 60 ประเทศเรียกร้องให้นายแพทย์เทโดส อันฮานอม กีเบเยซุสเลขาธิการใหญ่องค์การอนามัยโลกตรวจสอบแหล่งที่มาของไวรัสโควิด -19 และเร่งทบทวนมาตรการรับมือกับการระบาดของโรคร้ายนี้โดยเร็ว สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยเริ่มทุเลาลงทำให้รัฐบาลอนุญาตให้ห้างสรรพสินค้ากลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปรากฏว่ามีผู้คนแห่ไปใช้บริการอย่างคึกคัก ทางห้างยังคงมีมาตรการป้องกันโรค อาทิไอคอนสยามมีการคัดกรองเข้มงวดที่บริเวณประตูทางเข้าทั้งฆ่าเชื้อและวัดอุณหภูมิร่างกาย ลูกค้ายังต้องลงทะเบียนในเว็บไทยชนะก่อนด้วย ศูนย์การค้ายังใช้หุ่นยนต์เดินวัดอุณหภูมิร่างกายลูกค้าภายในห้าง ในฟู้ดคอร์ทก็มีการเว้นระยะห่างทางสังคมสำหรับยอดผู้ป่วยสะสมของไทยอยู่ที่ 3,031 ราย เสียชีวิต 56 คน และช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นตัวเลขเพียงหลักหน่วยเท่านั้น ประเทศไทยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมเป็นต้นมา โดยได้มีการสั่งให้ปิดห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร บาร์ ร้านเสริมสวย และอาคารสนามกีฬา ปลายเดือนเมษายนรัฐบาลยังประกาศยืดเวลาล็อกดาวน์ออกไป จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบอย่างหนักอย่างไรก็ดีหลังคลายล็อกผู้ประกอบการกลับมาเปิดให้บริการอย่างระมัดระวังและร่วมป้องกันการระบาดอย่างแข็งขันเวียดนามก็เริ่มผ่อนคลายข้อจำกัดเช่นกัน นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าไปท่องเที่ยวที่ฮาลองเบย์สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเวียดนาม แต่ไม่ค่อยมีคนรักษาระยะห่างทางสังคมเท่าไหร่นัก ทั้งนี้เวียดนามซึ่งมีพรมแดนติดกับจีน ช่วงแรกที่จีนเกิดการระบาด เวียดนามสั่งปิดพรมแดนทันที และมีมาตรการป้องกันโรคที่ดี จนได้รับคำชมจากนานาประเทศ แต่ก็ทำให้รายได้การท่องเที่ยวช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนปีนี้ลดลง 45% หรือประมาณ 340 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เวียดนามจำต้องหันมากระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศแทน